ของพวกเราทุกคนในครอบครัวนะคะ ให้พวกเรา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใน บ้านในเรือน มีคนรักมีแต่คนเมตตาปราณีมีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชู มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนในครอบครัวนะคะให้ลูกเรียนเก่งๆเป็นเจ้าคนนายคน เดินทางไปที่ไหนปลอดภัย ทุกคนนะคะสาธุ ใส่เลยลูกใส่ให้ครบเลย ถ้าใส่ไม่ครบก็ไม่เป็นไรหนูแขนไม่ถึงแล้วก็มาเทใส่บาตรใหญ่ลูกไง เทใส่บาตรใหญ่
มาไหนคืออะไร
นี่บาตรใหญ่คือ สาธุก่อนสาธุขอให้ออโต้เรียนเก่งๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไป ใส่ได้ ใส่บาตรได้คุณ เนี่ย ใส่20 บาทใช่ อาร์ตี้ทำบุญใส่แล้วอาร์ตี้ก็ทำได้เด็กกำ3 ครั้งผู้ใหญ่กำครั้งหนึ่ง
ให้กำนะครับ
กำ3 ครั้งอาร์ตี้กำครั้งหนึ่งไออานนท์กำครั้งหนึ่ง เนี่ยกำใส่นี้
อาที่กำกี่รอบ
3
เด็ก 3 ครั้งผู้ใหญ่1
3
ครั้งครับ
แล้วก็ใส่ให้มันครบไป
ยังไม่สามเลย
3ก็ไม่ต้องทำเยอะก็ได้
มา
ถ้าตัวเองมือใหญ่อ่ะ
เปิดที่เพื่อ
อานนท์กำครั้งหนึ่ง
โชคดี
ครับ ครับ
กระเป๋าเปิดได้ยัง
กำ1 ครั้งทุกคนต้องกำอะไรลูกไปดูปลาเหรอ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันกับพวกเรา ดังๆจะเป็นผลดี
โอ้ให้อาหารปลาให้อาหารปลา
ทุกท่านนี้ด้วย
น้องออโต้ทำบุญเร็วให้อาหารปลาเนาะ
นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สา ธุ เอาลูกมาเอาแม่
กล่าวตามพ่อพราหมณ์ดังๆจะเป็นผลดีกับเศรษฐีบุญท่านนี้ด้วย
อ๋อปลาข้างหน้ามันจะอิ่มเหรอเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อน
สา ธุ อิติ
อะ
อิติ
แม่มี
กุมารได้ไข่
ไม่มีหรอก
วัดป่าสว่างธรรม
ไม่มีหรอก
มีแต่ปลา
จากมหาเถโร ลาทะลาภา
อย่าเพิ่งแกะมันจะหก
พระวันตุเม
ไหนแม่ขอดูก่อน
เราหน้าไปทางไอ้ไข่ แล้วกล่าวตามพ่อพราหมณ์ไอ้ไข่เอ้ย ไอ้ไข่
โอ้ตัวใหญ่เลย
แม่มาวันนี้ มาขอเสริมโชคลาภ
โอ้สวยจังเลย
เสริมดวง เสริมบารมี เสริมหน้าที่การงาน
เราจะมาให้อาหารปลากันนะคะ
เสริมการค้าการขาย เสริม